สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงนิฐาศรีสยามค่ะ ชื่อเล่นชื่อ Zin ค่ะอายุสิบสอง ปีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายคลิปแนะนำตัวเองกันค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อาชีพที่ชอบนะคะ คืออาชีพนักร้องค่ะ เพราะว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากนักร้องคนดังนะคะ ที่ร้องเพลงนะคะ แล้วก็ทำให้เราไปฟังเพลงนะคะทำให้มีแรงบันดาลใจจากตรงนั้นค่ะ แล้วก็สีที่ชอบนะคะ คือสีม่วงค่ะ เพราะว่าสีม่วงเป็นสีที่สดใสนะคะทำให้เราชอบค่ะ อาหารที่ชอบนะคะ คือเราเป็นคนที่กินผักได้นะคะ แล้วก็กินเผ็ดได้นะคะทำให้เราเป็นคนที่กินได้หมดทุกอย่างค่ะ แล้วก็สถานที่ที่ไปเที่ยวที่เราชอบนะคะ คือทะเลค่ะ แล้วก็ภูเขาค่ะเราชอบทั้งชอบทั้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็เพลงที่ชอบนะคะคือ เพลงที่ชอบคือเพลง Bad Boy ของ Billie Eilish ค่ะ วิชาที่ชอบนะคะ คือวิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ค่ะ เพราะว่าคณิตศาสตร์นะคะทำให้เราคำนวณได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เวลาคิดนะคะเรารอบคอบด้วยค่ะ ส่วนวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นวิชาที่เราสามารถคาดคะเนนะคะ และเราก็เดาได้นะคะว่าการคาดคะเนนั้นนะคะ ผลสรุปออกมาเนี่ยนะคะ เป็นจริงหรือเปล่าหรือว่าเราต้องแก้ไขตรงไหนหรือเปล่าค่ะทำให้เราสนุกกับมันนะคะ ก็เลยชอบวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ กีฬาที่ชอบนะคะ คือกีฬาว่ายน้ำกับเทนนิสนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าการว่ายน้ำเนี่ยนะคะทำให้เราใช้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ แล้วก็เทนนิสนะคะ ก็ใช้ทุกส่วนของร่างกายในการขยับเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเวลาเราเล่นเทนนิสนะคะ เราก็ต้องขยับซ้ายขยับขวานะคะทำให้ชอบกีฬานี้ค่ะ การ์ตูนที่ชอบนะคะก็คือการ์ตูนพิงกุค่ะ ก็คือเป็นการ์ตูนที่มันเป็นนกเพนกวินนะคะ ตัวเล็กๆค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ ชอบดูมากเลยค่ะ แล้วก็ นักร้องที่ชอบนะคะ คือจอนโซยอนค่ะ เป็นแรปเปอร์เกาหลีนะคะที่ชอบค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแรปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ